สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูลเพชรนะครับ สำหรับวันนี้จะนำเสนอเรื่องของการสะสมอาหารทางใบนะครับ ก็ครั้งที่2นะครับวันนี้ นี่ลักษณะใบนะครับ เริ่มเข้าสีเข้มแล้วเนาะ ก็จะมีปุ๋ยทางน้ำปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยทางน้ำไม่ใช่ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางใบนะครับตอนนี้จะสะสมครั้งที่2แล้วเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ ก็จะเป็น58 18บวกแคลเซียม โบรอนนะครับ ก็จะมีแมกนีเซียมเข้าไปเติมกับสังสีนิดนึงนะครับ ก็ยาก็จะเป็นยาหนอนนะครับยาหนอน นี่ครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้ฟังนะครับ เริ่มที่จะคลี่แล้วนะครับ ผมจะสะสมอาหารอยู่ประมาณ3ครั้งนะครับทางใบ แล้วผมก็จะ เริ่มที่จะดูว่า มันคลี่ออกหมดหรือยังแล้วก็พ่น นะครับสารนะครับ <coughs> เนี่ยใบชุดนี้ก็เริ่มคลี่จะหมดแล้วนะ ก็ตียอดอีกแล้วนะครับตียอดความชื้นในดินเยอะ เริ่มที่จะมีความชื้นเดี๋ยวต้องไล่ความชื้นไปอีกนิดนึง นะครับความชื้นในดินมีผลนะครับมีผลตอนที่เราแล้งน้ำ ถ้ามันมีการสะสมความชื้นเยอะ มันก็จะตียอดด้วยกันนะครับ นี่ครับ ใบชุดนี้นะครับ วันนี้จะพ่นอยู่ประมาณ เดี๋ยวจะกัดฟัน ทัก2ถัง2รถ ก็ประมาณ1,000 ลิตรนะครับ เพื่อจะทำให้มันทันพร้อมๆกันนะครับ มันก็จะไล่กันถ้าผมพ่นต้นเล็กวันนี้ ผมจะต้องพักไปอีกวันหนึ่ง เสียงอะไรเนาะ หนูหรือเปล่า <laughs> อ้าวไอ้ด้า <laughs> นึกว่าหนู นะครับ ก็เดี๋ยว ไปติดตามกันต่อนะครับ นี่ใบผม เดี๋ยวไป ถ่ายของลุงว่าลุงจะพ่นสารตอนไหนนะครับ มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอไปเตรียมรถก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตาม นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ดีๆของทุเรียน ช่วงจังหวะแต่ละจังหวะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสวัสดีครับ